สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้นะคะจ๋าก็อยู่ที่นานะ บอกเลยน้ำท่วมอีกรอบแล้วนะคะอ่ะ เอฟ ซี ดูเลยนะคะ อันนี้นาข้าวนะ ข้างล่างแย่มากนะคะ น้ำแดงด้วย แล้วคราวนี้น้ำท่วมอีกรอบ น่าจะได้ดำนาแล้วแหละนะคะสำหรับปีนี้อ่ะ เอฟ ซี ท่านไหนเนาะที่ว่างนะคะ มาดำนาช่วยหน่อยก็ดีนะคะ <laughs> ก็คือว่าอ่าน้ำมันมาปีนี้มาสามรอบแล้วนะคะ อืม สามรอบแล้วที่รอดก็จะมีข้าวอยู่แค่สองไร่อีกสองไร่นะ โดนอีกเหมือนเดิมนะคะ น้ำท่วมยอดข้าวแล้วไม่ไม่น่าจะได้นะคะ น่าจะได้ทำดำนาละนะคะอ่ะวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางซึ่ง เอฟ ซี นะคะ หลายท่านถามมาแนวทางสำหรับในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ให้จัดถ้าใครขัดก็ให้ผ่านเนาะบรรยากาศก็ตอนนี้นะแดดแรงมากนะคะ แดดแรงแล้วก็น้ำก็มาเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูก่อน อันนี้อยู่ข้างหลังนะ จ๋าอยู่ในร่มนะคะ อันนี้พื้นที่ข้างหลังที่ที่น้ำท่วมเนาะ ถ้าไม่ดำก็คงจะไม่ได้กินข้าวแล้วล่ะปีนี้เนาะอ่ะคือในวันนี้นะคะ แนวทางนะคะจะเป็นชุดนะ จะเป็นชุดที่เขาบอกว่าถ้าไปหาซื้อล็อตไว้อ่ะ อืมอาจจะหายจนเลย อันนี้นะบอกไว้ก่อนนะคะ แค่แนวทาง แค่แนวทางไม่ได้ยุยงส่งเสริมนะ <laughs> ไม่ได้ยุยงส่งเสริมแบบแบบให้เล่นเต็มที่จนแบบหมดเนื้อหมดตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางเนาะดูเล่นๆอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางนะคะ แล้วตอนท้ายนะคะ เลขไหนเนาะที่น่าลุ้นแต่ถ้าดูดูแล้วเลขที่น่าลุ้นมันก็อั้นไปหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันนะคะ อ่ะมาดูนะคะสำหรับลอตเตอรี่ซันนะคะ งวดวันที่สิบหกเนาะที่ผ่านมานะคะแปดสามเข้าใช่ไหมหาล็อตไว้เลยนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งก็จะเป็นห้าเจ็ดสอง สองตัวเจ็ดสอง ล่างห้าสองกับหกสามเนาะอันนี้อัดเน้นๆหนักๆแต่ว่า <laughs> บอกไว้นะเจ็ดสองอันแน่นอนนะคะรับเฉพาะสายทหารบนวิ่งหนึ่งนะหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าล่างวิ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดส่วนลอตเตอรี่ซันงวดนี้นะคะสี่เจ็ดสองกับหกเจ็ดสี่ สองตัวเก้าสี่แล้วก็เก้าสองนะทั้งหมดเลยก็สี่หาง อ่ะสำหรับของอาจารย์คมทั้งหมดนะคะอาจารย์คมก็สิบสองชุดอ่าอันนี้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็เก็บไว้นะอันนี้จะมีชุดเก่านะคะมาเปรียบเทียบว่าอ่าก็เคยให้เข้านั่นเองเนาะต่อมา อ่าสำหรับพ่อน้องมีนนะคะ งวดนี้รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะแบ่งปันที่หกห้าเก้า หกเก้าสอง หกห้าหนึ่งแล้วก็หกห้าสอง สองตัวนะคะจะเป็นสี่เจ็ด ห้าหกแล้วก็ห้าเก้านะทั้งหมดเลยเจ็ดชุดทั้งสองตัวแล้วก็สามตัว สำหรับสายด่วนวงในนะคะรัฐบาลไทยเจนุกนะ ชุดสามตัวเลยก็จะเป็นห้าศูนย์สาม ห้าหนึ่งสาม สองห้าศูนย์แล้วก็แปดสาม เก้า แอดประเสริฐจันทพันธ์นะคะงวดนี้นะรัฐบาลไทยเนาะ บอกว่านะงวดนี้น่าจะมีแปดก็แปดห้ากับเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดสองงวดนี้เลขออกศูนย์เสียดายนะคะเจ็ดสองถ้าอั้น อ่ะหวยสัญจรจังหวัดนครนายกงวดนี้นะคะ ก็แนวทางตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะเพื่อนๆดูเลยนะคะผู้ว่านะคะอ่าเป็นคนที่สี่สิบแปดมีสี่อำเภอสี่สิบตำบลอายุห้าสิบแปดปีก็ สี่ร้อยแปดหมู่บ้านด้วยอันนี้ก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับชุดของนักรบอิสระ วันนี้ชุดสามตัวนะจะเน้นที่หกหนึ่งแปดนะคะ อ่ะหกหนึ่งแปดเนาะส่วนอ่าอัดต้อนรับหวยสัญจรก็จะเป็นเก้าหนึ่งหกนะอันนี้จะเป็น เลขต้อนรับนะคะ สำหรับใครๆก็รู้นะว่า ซี อี โอ ไม่เล่นการพนันแต่ก็อยากบอกลูกค้าว่าหวดเลยงวดนี้นะคะงวดที่แล้วแปดสามงวดนี้สี่ห้าห้าสี่ อ่าสำหรับแนวทางนี้จอจันนะคะก็ บอกไว้เลยนะคะว่าหกเจ็ดสองนี้มาจากไหนนะคะถ้าเปรียบเทียบว่า เอฟ ซี เนาะถ้าเปรียบเทียบกับ เอส ซี ก็แอดแต่ละท่านนะให้มาเป็นเลขชนกันทั้งนั้นด้วยนะคะแล้วมันก็กลายเป็นเลขดังเลขอั้น สั่งคนขี้ตัวนะคะอังนะงวดที่ผ่านมา จับชุดสามตัวเข้าห้าแปดสามงวดนี้จับเหมือนเดิมนะคะชุดสามตัวอ่าเพื่อนๆชอบชุดไหนก็ให้จัดเลยศูนย์ สาม ห้า สาม หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่งนะคะขอให้มาขอให้มีนะคะสำหรับเลขคุณหญิงนะคะ อ่างวดนี้นะคะเด่นเจ็ดนะเจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม สี่ เก้า ห้า หก ห้าเบิ้ลเจ็ด เจ็ดนะคะเม็ดเดียวเลยเจ็ด สอง ห้า เจ็ด สองได้มาจากกลุ่มดังนะคะตามต่องวดนี้เด่นเจ็ด หก เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด เก้าโปรดให้ระวังห้า เก้า เจ็ดด้วย อ่ะใหญ่วิทย์นะคะใหญ่วิทย์เนาะงวดที่แล้วแปดสามสามแปดเน้นนะหางเดียวเลยงวดนี้เน้นต่อที่แปดศูนย์ศูนย์แปดจะมาอีกไหมนะคะถ้าชุดเดียวขนาดนี้นะน่าลุ้นมากนะคะ อ่ะดูไว้นะคะดูไว้อ่าเลขถูกรางวัล อ่ะ ก็งวดวันที่สิบหกสิงหานะห้าแปดสามตรงๆเลยงวดหนึ่งกันยานะคะหกเก้าสี่กับหกเจ็ดสอง ต่อมานะคะอ่าดูนะคะ งวดนี้นะคะหกเจ็ดสองอ่ะอ่าก็ ถ้าถ้าเทียบดูนะคะ เลขที่ผ่านมานะคะเลขที่ผ่านมาถ้าเดือนเก้าอ่ะ อ่ะก็น่าลุ้นนะคะเลขหน้าจะเป็นหกไหมเดือนเก้าเลขหน้าหกแล้วถ้าเปรียบกันดูนะคะเปรียบเทียบกันดู อ่าเพื่อนๆดูเลยนะคะรัฐบาลเลขดังที่มาแรงที่สุดนะหกเจ็ดสอง หกเก้าสี่นะคะน่าลุ้นไหมบอกเลยก็น่าลุ้นนะคะถ้าเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกนะคะ มีเยอะเราก็จัดเลยนะ อ่ะต่อมา อีกหนึ่งชุดนะคะเหตุผลชุดที่กำลังจะดังนะคะก็คืออันนี้ดูเปรียบเทียบระยะ ก่อนนะคะกับระยะล่าสุดเลยหกเจ็ดสองนะหนึ่งกันยาส่วนสิบหกกันยาหกหกหนึ่งแบบว่าซื้อตามต่องวดเลยนะคะอันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะหลังจากที่แนวทางที่จะลงให้ในวันนี้ผ่านพ้นไป ถ้าพูดถึงนะคะตัวเลขตอนนี้ดังมากนะจะเป็นหกเจ็ดสองซึ่งถ้าพูดถึงว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะตอนนี้หกเจ็ดสองมาแรงแล้วก็ บอกตรงๆว่าอั้นนะคะล้านเปอร์เซ็นต์เลยแล้วคราวนี้ ถ้าหากว่าจะหลบนะจะลองหลบก็ลองเปรียบหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เก้าเจ็ดสองถ้าเก้าเจ็ดสองยังไม่อั้นใช่ไหมก็เอาไปลุ้นก่อนแต่ว่าถ้าตัดชุดสองตัว เจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ยนะคะอั้นแล้วก็ลอตเตอรี่น่าจะถูกเก็บแล้วเพราะว่ามันเป็นเลขดังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะดังแบบมาต่องวดต่องวดนะแต่ว่าที่อั้นเลยก็จะเป็นอ่า เจ็ดสองแปดใช่ไหมที่อั้นอะแต่ว่า ในในงวดนี้นะคะมาแรงมากซึ่งถ้าตามที่ดูดูอะที่สำนักที่ให้เข้าชุดสามตัวใช่ไหมส่วนมากจะฟันที่หกเจ็ดสองอ่าแล้วก็เจ็ดสองอ่ะมีติดเกือบทุกแอดเลยทุกทุกเจ้าว่าง่ายๆเลยนะคะคือคือให้ติดอ่ะ อืมแล้วมันจะมีเลขติดที่เจ็ดสองตลอดเลยก็ ถ้า เอฟ ซี นะคะได้ลอตเตอรี่ก็ดีใจด้วยเนาะเอาไว้ลุ้นนะเดี๋ยวยังไงนะคะถ้าหากว่ามีแนวทางการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจ๋าจะแจ้งมาทางคลิปนะคะให้ เอฟ ซี ได้ดูอาจจะมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้า จับนะคะเดี๋ยวจ๋าก็จะลงให้แล้วก็เลขระวังอ่ะเดี๋ยวก็จะจ๋าจะลงให้ไปเรื่อยๆนะคะก็อีกวันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมคะก็อีก เจ็ดวันแปดวันนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เฮงในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ